อัปเดตความเคลื่อนไหวของเต้าลิสค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะคุณยูจินชเวค่ะ Celebrity Visual Director นะคะเขามีการอัปเดตเป็น moment ก่อนหน้านี้นะคะ ที่แมงแล้วก็พี่จางฮเยยอนช่างทำผมแล้วก็ช่างแต่งหน้า มีการลงต้นคริสต์มาสต้นนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ล่าสุดนะคะเป็นคลิปออกมาจากพี่ยูจินชเวน่ารักมากมายเลยนะคะน้องลิซ่าของเราก็คือเสื้อโค้ทสีน้ำตาลตัวยาว อยู่ข้างหลังพี่วอนแจนั่นเองนะทุกคนก็มีการมาวิ่งล้อมรอบนะคะต้นคริสต์มาสนั่นเองนะน่ารักมากมายค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มันก็จะแบบจากระยะไกลมากๆนะ ที่ได้เห็นก็จะมีลิซ่าวอนแจยูจินชเวค่ะ ที่เป็นคนโพสต์นะคะ Visual Director ของเรา มีแมงช่างแต่งหน้า จางฮเยยอนช่างทำผม มีพี่วอนแจอ่ะที่แอทราบรายชื่อก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่รวมถึงพี่อลิส พี่เชษแล้วก็เอมิลี่ที่อยู่ในทีมลาวของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้นำเสนอไปว่าพี่เชสมีการเช็คอินอยู่ที่สวนลุมค่ะ ไปงานกาชาดใดๆที่ประเทศไทย ไม่แน่ใจว่าไปรอน้องลิซ่านะคะ ใช่หรือไม่ต่อมาค่ะพูดถึงรองเท้าที่น้องลิซ่าจะ collab นะคะ หลายคนที่คาดว่าเป็นไนกี้แน่นอนแต่ว่าน่าจะเป็น Lisa X Nike X Jacquemus ใช่หรือไม่คะอันนี้ก็คือเป็นข่าวจากเว็บไซต์นะคะเพื่อนๆเขาก็บอกเลยว่า Jacquemus X Nike นะคะเผยโฉมรองเท้ามูนรุ่นพิเศษปี 2026 แล้วก็บอกว่าในช่วงเวลาสั้นๆใน Jacquemus นะคะได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นแบรนด์ที่มีอิทธิพลอย่างแท้จริงในวงการแฟชั่นชั้นสูงของ Nike การเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองที่สุดของพวกเขาเพิ่งผ่านพ้นไปไม่นาน นั่นก็คือเป็นแบรนด์แรกที่นำรองเท้ามูนรุ่นในตำนานของ Nike นะคะมาปรับโฉมใหม่ ซึ่งเป็นรูปทรงที่หยั่งรากลึกในมรดกการวิ่งยุคแรกเริ่มของแบรนด์รองเท้า 3 รุ่นแรกสีดำสีขาวสีแดงขายหมดเกือบจะในทันทีนะคะที่วางจำหน่ายแต่เรื่องราวยังไม่จบค่ะ Jacquemus และก็ไนกี้กำลังสนุกกับการทำงานร่วมกันในครั้งนี้โดยเผยโฉมสีชมพูอ่อนที่จะวางจำหน่ายในครั้งต่อไปนั่นเองนะ แล้วทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้หากวาบกลับไปค่ะ ที่จะมีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เคยมาโพสต์รูปภาพน้องลิซ่าตอนที่ใส่ Nike X Jacquemus นะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกันเลยแม่สีชมพูนะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าน้องลิซ่าได้ใส่ก่อนใครเพื่อนเขาก่อนที่จะวางจำหน่ายอีก อันนี้ก็มีมูลมากๆเลยนะคะ ล่าสุดนั้นน้องลิซ่าก็อยู่ที่ปารีสนะคะ เอ็นดูเต้าก็คือวิ่ง แล้วก็จับหลังพี่วอนแจนะคะ สนุกสนาน enjoy กับทีมของน้องค่ะ ดังนั้นทีมไปเยอะขนาดนี้น้องลิซ่ากำลังจะมีงานใหม่นะคะ คือแอดก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะใช่แคมเปญอะไรหรือว่าจะมีการโปรโมท Nike X Jacquemus Moon Shoe Campaign หรือเปล่าเหมือนกันแต่คือเราต้องรอติดตามนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่งานเอมมี่เพื่อนๆจำได้ไหมน้องลิซ่านี่เคยยืนคุยนะคะ อยู่กับนิโคลัสอเล็กซานเดอร์ชาเวสซึ่งก็มีการยืนคุยกันด้วยนะ ที่งานเอมมี่ก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งอย่างภาพนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่ารองเท้าที่แบบห้อยคอคุณพี่เขาอยู่ก็คือพี่นิโคลัสคนเดียวกันค่ะที่ยืนคุยกับน้องลิซ่านะวันนั้นนะจะแม่ ซึ่งยืนคุยกันที่งานเอมมี่นี่ก็ยังเป็นปริศนาธรรมต่อไปหรือว่า และทีนี้ค่ะก็มีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขามีการคาดเดาเรื่องนี้เอาไว้ตั้งนานแล้วนะคะก็บอกว่านี่ว่าต้องมีถ่าย ad กับนิโคลัสเผลอๆอาจจะเป็น Nike collab นี่แหละของฮีเพิ่งปล่อยมาพอวันนี้ลิซ่าก็ใส่คอที่ออกปีหน้าอีกแอบมีอะไรในกอไผ่มากตั้งแต่งานเอมมี่ค่ะดังนั้นมีมูลมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะความฝันของพวกเรากำลังจะเป็นจริงแล้วนะจ๊ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะแต่ว่าหลายคนเทใจว่าน้องลิซ่าน่าจะใส่คอลเลคชันของ Jacquemus นะคะที่ X กับไนกี้แหละดังนั้นรอติดตามได้เลยนะคะล่าสุดเต้านี้ก็แบบว่าน่ารักมีการอยู่กับพี่ๆนะคะทำงานกับน้องลิซ่าแล้วรอบนี้น้องลิซ่าก็ผมยาวเลยเนาะเห็นน้องลิซ่าผมยาวแม่บอกก็มีความสุขแล้วว่าอย่างนั้นค่ะอย่างไรก็ขอให้เต้า enjoy นะคะระหว่างอยู่ที่ปารีสทำงานไปด้วยแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนคิดฮอดเดอเต้าลิสล่าสุดลูกสาวก็คือมีการวิ่งรอบต้นคริสต์มาสแล้วจ้า